ติดกันไปนะ บทที่2นะครับ อาจารย์จะเฉลยข้อที่11ละกันนะครับ ข้อ11นะครับ ข้อนี้นะครับก็ บริษัทเนี่ยเขาขายลูกหนี้นะครับเราดูจากข้อมูลนะ ขายลูกหนี้ อาจารย์หยิบปากกาผิด นะครับ ลูกหนี้ 50,000 นะครับโดยบัญชีลูกหนี้มีค่าเผื่อ นิ่งใส่จุดศูนย์อยู่ 2,500 นะครับ เขาบอกในกรณีนี้ผู้ซื้อไม่สามารถเก็บเงินได้จะไม่สามารถคืนลูกหนี้นี้ได้ นะครับ ในสิ่งที่เราจะเห็นว่าไม่สามารถคืนลูกหนี้ได้ก็ดูคล้ายๆก็คือขายขาด นะครับขายขาด นะแล้วก็การขายครั้งนี้ได้ซื้อ กันแค่ 80% เท่านั้น คือเราขายผู้ซื้อยอมรับที่ 80% นะครับแล้วก็ พอเขายอมรับที่ 80% เนี่ยนะครับเราก็ต้องดูต่อว่าในกรณีเนี้ยนะครับการเก็บเงินไม่ได้จากลูกหนี้ที่มาชำระภายในกำหนดนะครับถ้าได้ส่วนลดเนี่ย บริษัทไอ้หนี้มากเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบส่วนลดจำนวนนี้นะครับโดย หักประกันไว้ที่ 3% แต่จริงๆก็ไม่มีอะไร keyword ก็คือขายลูกหนี้มีค่าเผื่ออยู่ 2,500 โอนไปทุกอย่างเลยเพราะว่าไม่สามารถ คืนลูกหนี้มาได้มันก็คือขายนั่นแหละนะครับขายของไปเลยโอนความเสี่ยงไปด้วยขายกันในราคา 80% ของมูลหนี้นะครับแล้วก็หักประกันไว้ 3% นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าระหว่างปีเนี่ย บริษัทที่เราขายออกไปลูกหนี้เราขายออกไปเนี่ยเอาเงินมาชำระแค่ 39,000 นะครับแล้วใน 39,000 เนี่ยมีส่วนลดอยู่ 1,000 ก็แสดงว่า รวมกันแล้ว 40,000 แสดงว่าอีก 10,000 ไม่เอามาชำระนะครับก็เลยตัดเป็นหนี้ศูนย์ตามกฎหมาย อันนี้ keyword ของมัน ข้อแรกเขาบอกว่าถามว่าการขายบัญชีลูกหนี้ดังกล่าวเป็นการขายหรือการให้กู้อันนี้ก็เป็นการขายชัดเจนเพราะว่าไม่สามารถก็ง่ายๆครับโอนความเสี่ยงไปหมดเลย นะครับบริษัทผู้ขายไม่ได้แบกรับความเสี่ยงใดทั้งสิ้น อันที่2นะครับให้บันทึกบัญชีนะครับ ไทยส่งบัญชีของฝ่าย ผู้ขายลูกหนี้กับผู้ซื้อลูกหนี้อ่ะมาดูด้านผู้ขายลูกหนี้ก่อนว่าจะได้อะไร นะครับ ผู้ขายลูกหนี้ นะครับแน่ๆคือได้เงินสดถูกไหมครับ ทีนี้เงินสดที่เขาได้ได้เท่าไหร่ เราคำนวณยังไงครับ ได้แน่ๆคือ มูลหนี้คือ 50,000 เขาจะได้เท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์ 80% ถูกไหมครับแล้วต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ จ่ายค่าประกัน ถูกไหมครับค่าประกันเท่าไหร่ครับ 3% ของ 50,000 ถูกไหมครับ เหลือเท่าไหร่ครับ อันนี้ 40,000 ลบกับ 1,500 เหลือ 38,500 นี่คือเงินสดที่ได้รับ นะครับ ทีนี้ขายลูกหนี้เนื่องจากบัญชีลูกหนี้เนี่ยมีบัญชีค่าเผื่อนี่ยังใส่จะศูนย์อยู่การขายคือโอนความเสี่ยงไปเลยฉะนั้นบัญชีค่าเผื่อจะต้องมีไหมครับ ไม่มีลูกหนี้แล้วก็ต้องไม่มีค่าเผื่อก็ต้องล้างค่าเผื่อซึ่งค่าเผื่ออยู่ด้านเครดิตก็ย้ายไปอยู่ด้านเดบิตเพื่อล้างค่าเผื่อ ค่าเผื่อมูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย 2,500 นะครับเมื่อกี้นี้เราตั้งเงินประกันเนื่องจากเราจ่ายเงินสดไปเป็นเงินค่าประกันด้วยฉะนั้นเราก็ต้องตั้งเดบิตเป็นเงินประกันเพื่อเป็นสินทรัพย์ไว้ เพราะเราจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเฉพาะส่วนลดจ่ายนะครับ ก็คือตัว 50,000 นั่นแหละครับคูณ 3% ตัวนี้เป็นบัญชีหมวด1นะครับหมวดสินทรัพย์ นะครับ เราก็ล้างลูกหนี้ด้วยใช่ไหมเครดิตลูกหนี้ออกไป 50,000 ส่วนต่างระหว่างเดบิตกับเครดิตนะครับจะต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 7,500 เป็น ขาดทุนเพราะว่ามัน discount มาต้อง 20% อ่ะมันน่าจะขาดทุนอยู่แล้วนะครับขาดทุนจากการขายลูกหนี้เป็นบัญชีขาดทุนนะครับบัญชีหมวด5นี้นะครับเราทำด้านของ ผู้ขายลูกหนี้ให้จบไปเลยละกันนะครับ เขาบอกว่าระหว่างปีเนี่ยลูกหนี้เอาเงินมาชำระ 39,000 ถามว่าลูกหนี้เอาเงินมาชำระ 39,000 เกี่ยวกับเราไหม เกี่ยวไหมครับไม่เกี่ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างปีลูกหนี้เอาเงินมาชำระ 39,000 ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะว่าข้อนี้มันเป็นการขายลูกหนี้ ความเสี่ยงได้โอนไปยังที่ผู้ซื้อแล้วนะครับแต่เราจะรับผิดชอบแค่ตัวเดียวคือส่วนลดจ่ายเพราะบางครั้งเนี่ยเราขายลูกหนี้ที่เราขายไปในอินวอยซ์มันบอกส่วนลดบางทีเจ้าหนี้บอกว่าไอ้ส่วนลดตรงเนี้ย เขาไม่ได้คนให้เงื่อนไขคุณให้เงื่อนไขเองคุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับฉะนั้นตรงนี้ทางเจ้าหนี้ก็บอกว่าเอาเงินมาชำระแล้วนะแต่ว่ามีส่วนลดอยู่1,000ฉะนั้นส่วนลดตรงนี้เราก็ตัดจากเงินประกัน นะครับเราก็เดบิตส่วนลดจ่าย ส่วนลดจ่ายเป็นบัญชีหมวดที่เท่าไหร่ครับ หมวดที่เท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5มันต้องสักหมวดอาจารย์ มา1,000หมวดไหนหมวดที่เท่าไหร่ครับไม่ได้เฉลยนะ ส่วนลดจ่ายหมวดอะไร เอาละ บัญชีกิจการซื้อขายสินค้าขับมาหลอกหลอนคุณ หมวดไหนแล้ว ทำไมหมวด5ครับ เพราะมันอยู่เดบิตเคกกระโหลกไปหนึ่งทีครับ เคกกระโหลกตัวเองไปหนึ่งทีเดี๋ยวนี้ใครตอบว่าหมวด5หมวด4เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีอะไร เดี๋ยวจะได้เคกครั้งที่2นะคืนนี้ได้ฉี่แตกแน่นะครับ หมวด4เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับขายตอนทำงบกำไรขาดทุนไงจะไม่ได้ละขายหักส่วนลดจ่ายไง หักส่วนลดจ่ายหักอะไรครับ รับคืน แล้วซื้ออ่ะซื้อกับบัญชี ส่วนลดรับอ่ะ บัญชีส่วนลดรับบัญชีหมวดไหน รับเงินใช่ไหมหมวด เขกครั้งที่3คืนนี้ฉี่แตกแน่ ส่วนลดรับหมวด5อ่ะสูตรต้นทุนซื้อสุทธิไงซื้อ บวกค่าส่งข้าวหัก ส่วนลดรับหัก ส่งคืน โทโทโท โอ้ ไม่รู้จะเข้ากูเข้าหายไปถึงไหนแล้วเนี่ย อัดวีโอนี่คิดถึงคนข้างนอกมาฟังด้วยว่าโอ้โหในห้องเรียนมันอย่างนี้เลยเหรอ นะ ต่อจากนั้นก็ของเงินประกันคืนนะครับก็เดบิตด้วย เงินสด เครดิตด้วยเงินประกันในส่วนที่เหลือนะครับ ก็เหลืออยู่500ใช่ไหมเพราะว่าเราประกันไว้ 1,500 อันนี้ด้านผู้ขายนะครับ ด้านผู้ขายจะบันทึกแบบนี้ พอเป็นด้านผู้ซื้อผู้ซื้อก็จะคล้ายๆกัน นะครับผู้ซื้อจะคล้ายๆกันคือ reverse ตัวเวลาตอนซื้อครับคล้ายๆกับการขาย นะครับอ่ะด้านผู้ซื้อบ้าง ผู้ซื้อลูกหนี้ นะครับ มันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้คือจ่ายเงินมันต้องจ่ายจำนวนเดียวกันใช่ไหมอ่ะได้ลูกหนี้ก่อนละกัน แน่ๆคือได้ลูกหนี้ครับ ลูกหนี้ที่เราได้คือมูลค่าเท่ากับ 50,000 บาท นะครับ ลูกหนี้นี้ได้มาโดยการจ่ายเป็นเงินสดถูกไหมเงินสดยอดเท่าไหร่คิดเหมือนเมื่อกี้คือ 38,500 ยอดเดียวกัน นะครับ ได้อะไรอีกครับได้เงินประกันค่าใช้จ่ายถูกไหมครับ ทีนี้เงินประกันค่าใช้จ่ายของเขาตัวนี้เป็นบัญชีหมวดไหนครับ หมวดอะไรครับ ด้านผู้ขายลูกหนี้เป็นหมวดหนึ่งด้านผู้ซื้อจะเป็นหมวด อะไร มันต้องตัวแหละทำไมมันไม่มีทั้งสองหมวดนะมีต้องห้าหมวดนึกไม่ออก หมวดอะไรครับ หมวด2ไงเงินรับล่วงหน้า นะครับรับจริงๆจะเขียนว่าเงินประกันรับล่วงหน้าก็ได้เงินประกันค่าใช้จ่ายรับล่วงหน้าก็ได้ มันคือหมวด2เอาให้แม่นนะด้านนู้นน่ะเขาส่งเงินประกันมาเป็นคนส่งไปคือคล้ายๆเงินประกันจ่ายล่วงหน้าจ่ายไปก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวตอนสิ้นปีสิ้นเดือนอะไรก็แล้วแต่ค่อยกลับมาคืน นะครับทางด้านผู้ขายลูกหนี้จะเป็นหมวด1ทางด้านผู้ซื้อจะเป็นหมวด2นะครับก็อยู่เครดิตนี่ไงเห็นชัดเจนไหมล่ะ นะครับมันก็ฟ้องด้านเครดิตอยู่แล้วแล้วก็เวลารับลูกหนี้ก็ต้องรับค่าเผื่อมาด้วยครับ นะ บอกไปเลยลูกบอกกับเขาบอกผู้ซื้อลูกหนี้ว่าลูกหนี้เจ้านี้มีค่าเผื่อคือมีความเสี่ยง นะครับมีความเสี่ยงอยู่ 2,500 ที่จะเก็บเงินไม่ได้ ส่วนต่างที่เหลือก็จะเป็นกำไรจากการซื้อลูกหนี้หรือรายได้จากการซื้อลูกหนี้ นะครับก็กำไรเท่ากันเหรอครับคือ 7,500 ฝั่งด้านโน้นขาดทุน 7,500 ฝั่งด้านนี้ก็จะกำไร 7,500 นะครับทีนี้พอถึงเวลาลูกหนี้เอาเงินมาชำระ ฝั่งนี้จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่า เขาเป็นมีรับความเสี่ยงจากลูกหนี้ซื้อลูกหนี้ก็คือแบกรับความเสี่ยงมาด้วยนะครับ เขาเก็บเงินจากลูกหนี้นะครับก็เดบิตเลยครับ เงินสดถูกไหมโจทย์บอกว่าเก็บได้เท่าไหร่ครับ 39,000นะครับมีอะไรครับมีส่วนลดไหม มีส่วนลดด้วยถูกไหมครับ แต่ส่วนลดเนี้ยเป็นเราต้องออกเองไหมครับในด้านผู้ซื้อ ไม่มันเป็นภาระของคนขายมันต้องเป็นข้อตกลงกันฉะนั้นเราเก็บจากเงินประกันถูกไหมครับ เราก็เอาเงินประกันมาจ่าย ตัวนี้ก็คือส่วนลดจ่ายนั่นเอง แต่เราไม่ลงส่วนลดจ่ายครับ ถูกไหมครับเราไม่ได้ลง เราเครดิตเลยครับ ลูกหนี้ออกไปก่อนอาจารย์ทำทีละบัญชีนะครับ 40,000 ทีละ step เก็บเงินมาก่อนครับ เก็บเงินมาก่อนทีนี้เราพิจารณาต่อเราบอกว่า ลูกหนี้ตัวเนี้ย แน่ๆคือเก็บเงินไม่ได้ชัวร์ 10,000ถูกไหมเพราะว่านี่มันเครดิตออกไป 40,000 แสดงว่ามันยังค้างในบัญชีลูกหนี้อีก 10,000ซึ่งเป็นหนี้ศูนย์ตามกฎหมาย นะครับฉะนั้นอีก 10,000ก็ตัดไปหนี้ศูนย์ไปเลยครับ เดบิตหนี้ศูนย์ นะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ตัวไหนครับตัดตรง ตัดยังไง ตัดตรงตัดที่ลูกหนี้ครับ ใช่ไหมตัดตรงตัดที่ลูกหนี้หรือเปล่าตัดที่ลูกหนี้ ไม่งั้นลูกหนี้ไม่หายครับ สมมุติว่าเผอิญตอนเก็บหนี้อ่ะมันอยู่กระบวนการฟ้องร้องพอดี เผอิญอ่ะตอนขายอ่ะด้วยความที่ผู้ซื้อไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปซื้อมา แล้วเผอิญตอนเราเก็บเอาเก็บได้ 40,000 เอาจู่ๆลูกหนี้ล้มละลายครับอย่างเงี้ยล้มละลายโดยคนอื่นฟ้องเราไม่ได้ฟ้องเองอะนะแต่เราก็ต้องมีทำเรื่องแจ้งความทำดำเนินคดีเหมือนกันแต่ถ้าผลที่สุดศาลตัดสินมาว่าคืออาจจะมีเจ้าหนี้รายอื่นซึ่งมีสิทธิ์เหนือกว่าเรานะครับไปฟ้องมาก่อนแล้วบอกล้มละลายแล้วเอาสิทธิ์ตรงนั้นน่ะมาอ้างกับศาลกับสรรพากรได้ว่าไอเนี่ยเป็นไงครับมันล้มละลายแล้ว ตามทันไหมมันล้มละลายแล้วนะครับเราก็ตัดเป็นหนี้ศูนย์ตามกฎหมายได้บอกบางคนบอกอาจารย์เราต้องฟ้องเองไหมบางทีมันก็ไม่ต้อง นะครับบางครั้งก็ไม่ต้องทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราติดมาคือค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ นะครับถ้าเปิดข้อนี้ในถ้าเราไปดูตรงเฉลยบอกว่ามันจะตัดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์กับหนี้สงสัยจะศูนย์10,000ตัดเท่ากับตัวนี้เลย ตัดเท่ากับตัวนี้เลย แต่ว่าถ้าเราไปสังเกตดีๆนะครับ อันนี้อาจารย์อาจจะขัดแย้งกับเฉลยนิดนึงคือว่าอาจารย์มองว่า ตอนที่เราตั้งค่าเผื่อเนี่ยเรารับมาเท่าไหร่ 2,500 แล้วตอนนี้มันหนี้ศูนย์ไปแล้วเท่าไหร่10,000ฉะนั้นไอ้ตัวค่าเผื่อมันควรจะตัด10,000หรือเปล่า เรายังไม่เคยตั้งถึงหมื่นเลยถูกไหมเราจะไปตัดหมื่นได้ไงฉะนั้นจริงๆมันควรจะลดแค่ 2,500 เท่าที่เรารับมา แต่ถ้าเกิดว่านะไอ้ตรงหนี้ศูนย์ตัวเนี้ย มันยังไม่เป็นไปตามกฎหมายท่อนเนี้ย แน่ๆเราจะต้องตั้งเดบิตหนี้ใส่จะศูนย์เครดิตค่าเผื่อไว้10,000แน่ๆเพื่อรอให้เป็นตามกฎหมายใช่ไหมแล้วนั่นแหละถึงจะล้างออกได้ตามนั้นโดยเดบิตหนี้ศูนย์เครดิตลูกหนี้แล้วก็มาเดบิตค่าเผื่อหนี้ศูนย์ เท่าไหร่ครับ10,000แล้วก็เครดิตหนี้ใส่ศูนย์10,000อันนั้นจะตั้งได้ แต่ตอนนี้ตั้งได้ไหมมันไม่ได้เพราะเรารับมาแค่ 2,500 ก็ควรจะล้างแค่ 2,500 ตามทันใช่ไหมครับนะควรจะล้างแค่ 2,500 เท่านั้น โอเคนะครับ อ่ะจบนะครับข้อนี้นะครับข้อ 11